ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ สถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ และชมรมโพธิคยา เก้าแปดศูนย์ จัดการแข่งขันกอล์ฟมหากุศลครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสมทบทุน ทำงานหนุนเสริม และปกป้องพระพุทธศาสนา ภายใต้คำขวัญว่า พุทธพลิกสุวรรณภูมิ โดยมีสมาชิกเข้าร่วมมากขึ้นทุกปีครับ ยังผลให้เกิดความสามัคคีช่วยกันขับเคลื่อนในการสืบทอดในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักในการจัดตั้งชมรมโพธิคยา การแข่งขันนี้จัดขึ้นที่สนามกอล์ฟวินเซอร์พาร์ค สุวินทวงศ์ โดย shotgun start เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ การแข่งขันดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยนครพัฒนา และหลากหลายภาคส่วนที่สนับสนุนโครงการพุทธพลิกสุวรรณภูมิ ซึ่งในงานนี้ผู้ที่เข้าร่วมลงทะเบียนการแข่งขันยังจะได้รับใบอนุโมทนาบัตรเพื่อการทำบุญในครั้งนี้อีกด้วยครับ
มีแผนการของเราก็คือวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายนเนี่ยนะฮะเรามีแผนที่จะนิมนต์สมเด็จพระสังฆราชนะครับจากประเทศกัมพูชาประธานสงฆ์จากประเทศลาวหลวงปู่มหาผ่องซึ่งมีอายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีปีนี้นะฮะแล้วก็ท่านติ๊ดเทียนต่ำซึ่งเป็นประธานสงฆ์ฝ่ายเถรวาทนะครับรวมทั้งพระสมเด็จพระสังฆราชจากประเทศพม่าเนี่ยเข้าร่วมนะครับงานเสวนาใหญ่นะครับพุทธพลิกสุวรรณภูมิที่เมืองเสมราชประเทศกัมพูชาเราเนี่ยจะสร้างความเชื่อมโยงอย่างไรในคณะสงฆ์ของประเทศในกลุ่มสุวรรณภูมิที่นับถือพุทธศาสนาร่วมกันในการที่จะสร้างความเชื่อมโยงในแง่ของการเปิด เอ อี ซี ก็คิดว่าเป็นอะไรซึ่งคุยกันแล้วเนี่ยไม่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นถือว่าเรานับถือพุทธด้วยกันก็เหมือนกับเป็นญาติธรรมเป็นพุทธบริษัท แล้วก็เป็นลูกของพระตถาคตเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ทางกลุ่มพวกเราชาวโพธิเนี่ยนะฮะก็มีความคิดนะฮะว่าแนวทางตรงนี้น่าจะสร้างความเข้มแข็งให้กับดินแดนสุวรรณภูมิเราได้ตามนโยบายของ เอ อี ซี ครับ